สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์สายลุยที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Yamaha TrailX ปี สองพันยี่สิบหก รถมอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการขี่ทางไกลและการลุยทางฝุ่น ด้วยดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมมาดูกันว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Yamaha TrailX กันก่อนเลยครับบอกได้เลยว่าภายนอกถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเน้นความบึกบึนและความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์คู่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ทรงตัว Y ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ TrailX ด้านนกมีชิลบังลมขนาดใหญ่ที่ปรับระดับได้ เพิ่มความสะดวกในการขี่ทางไกลล้อหน้าแบบซี่ลวดขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และล้อหลังขนาด สิบแปด นิ้วหุ้มด้วยยาง Dual Sport พร้อมลุยทั้งทางเรียบและทางฝุ่นได้แบบสบายๆ ตัวถังมาในโทนสีใหม่แบบ matte Titanium Grey ผสมสีส้มสไตล์แรลลี่ดูดุดันและเร้าใจโครงสร้างเฟรมแบบ semi double cradle น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงรับแรงกระแทกจากทางลุยได้อย่างมั่นใจ ถังน้ำมันขนาด ยี่สิบ ลิตรให้ระยะทางวิ่งที่ยาวขึ้นโดยไม่ต้องเติมบ่อยๆ เหมาะสำหรับสายเดินทางไกลอย่างแท้จริง ด้านท้ายรถก็ไม่ธรรมดาครับ taillight เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกับไฟเลี้ยวทั้งหมดมาพร้อม rack หลังสำหรับติดกล่องสัมภาระหรือกระเป๋าทัวริงได้เลยเบาะนั่งออกแบบให้รองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนอย่างสบาย แถมยังมีความสูงจากพื้นเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรถือว่าไม่สูงเกินไปแม้สำหรับผู้ขี่รูปร่างปานกลาง เรื่องสมรรถนะนั้น TrailX สองพันยี่สิบหก มากับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง เจ็ดร้อย ซี ซี ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสี่ แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิด หกสิบแปด นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที การส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ หก สปีดพร้อม slipper clutch ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและควบคุมง่ายขึ้น ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบโซ่ซึ่งให้การตอบสนองที่ดีในทุกย่านความเร็ว ช่วงล่างถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ TrailX ด้านหน้าเป็นโช้คอัพแบบหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ปรับระดับได้ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องทดแรง ปรับระดับได้เช่นกันทำให้สามารถ setup ให้เหมาะกับการใช้งานทั้งทางเรียบและทางลุยอย่างแท้จริง ระบบเบรกเป็นของ Brembo ดิสหน้าคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร และดิสหลังเดี่ยว สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส แบบ Dual Channel ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีก็มาแบบจัดเต็ม TrailX มี Traction Control สาม ระดับ Riding Mode ให้เลือกใช้งาน สี่ แบบได้แก่ Urban Touring Gravel และ Off-Road พร้อมหน้าจอเรือนไมล์ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงผลได้ทั้ง จี พี เอส การเชื่อมต่อกับมือถือผ่านบลูทูธและการแจ้งเตือนต่างๆ รองรับการใช้งานผ่านแอป Yamaha Ride Control อีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการรองรับระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องใช้คลัตช์เพิ่มความสนุกในการขี่โดยเฉพาะทางออฟโรด แถมยังมีระบบ Cruise Control สำหรับสายเดินทางไกลช่วยให้การขี่ทางยาวๆเป็นเรื่องง่ายและสบาย มาถึงเรื่องราคากันบ้างครับ สองพันยี่สิบหก Yamaha TrailX เปิดตัวในประเทศไทยที่ราคาประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นสายลุยตัวจริง สายทัวร์หรือสายผจญภัยระดับกลาง TrailX ก็สามารถตอบโจทย์ได้แบบครอบคลุม สรุปโดยรวม Yamaha TrailX ปี สองพันยี่สิบหก คือรถแอดเวนเจอร์ที่เกิดมาเพื่อลุยทุกเส้นทางจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่จัดจ้านและฟีเจอร์ที่ครบครันรถคันนี้เหมาะทั้งกับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นเส้นทางแอดเวนเจอร์หรือสายทัวร์มือโปรที่กำลังมองหาคู่ใจใหม่อีกหนึ่งคัน หากคุณกำลังมองหารถแอดเวนเจอร์ที่คุ้มค่า พร้อมลุยและมีสไตล์ สองพันยี่สิบหก Yamaha TrailX คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ